อีกหนึ่งข่าวดีนะคะ ธนาคารธกส.ค่ะ ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ เงินฝากประจำสูงสุดร้อยละ 0.20 ต่อปีเลยค่ะ ทางด้านของท่านผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะคะก็ได้เปิดเผยว่าตามที่คณะกรรมการนโยบายการเงินมีมติให้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายร้อยละ 0.25 ต่อปี จากร้อยละ 1 เป็นร้อยละ 1.25 ต่อปี ธนาคารธกส.พร้อมสนับสนุนนโยบายในการแบ่งเบาภาระและสนับสนุนการออมเกษตรกร ด้วยการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์สำหรับลูกค้าทั่วไปร้อยละ 0.05 เงินฝากออมทรัพย์และออมทรัพย์พิเศษสำหรับลูกค้านิติบุคคล ส่วนราชการรัฐวิสาหกิจร้อยละ 0.05 ถึง 0.10 และอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำสำหรับลูกค้าทุกประเภทร้อยละ 0.12 ถึง 0.20 ค่ะ
ขณะที่อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ของธกส.ยังคงตรึงนะคะ ทั้งอัตราดอกเบี้ยลูกค้ารายย่อยชั้นดี อัตราดอกเบี้ยลูกค้าสถาบันและนิติบุคคลชั้นดี และอัตราดอกเบี้ยเงินเบิกเกินบัญชีไว้ให้นานที่สุดค่ะ เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยให้กับเกษตรกรลูกค้าให้มีกำลังในการที่จะฟื้นตัวจากผลกระทบทั้งทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ค่ะ
ค่ะ ปีนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งปีที่เป็นวาระแห่งการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนนะคะและก็อีกหนึ่งประเด็นที่ต้องส่งเสริมเร่งประชาสัมพันธ์นั่นคือส่งเสริมให้คนไทยรักในการออมและก็มีเงินออมนั่นเองค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ เป็นปีแห่งการแก้หนี้ครัวเรือน แล้วก็เราเพิ่งฟื้นจากสถานการณ์โควิด-19 มา
ใช่ค่ะ
การตรึงราคาดอกเบี้ยของเงินกู้ต่างๆไว้ไม่ให้เพิ่มสูงขึ้นเนี่ยก็คือให้โอกาสลูกค้าอย่างของธกส.เองนะให้โอกาสเกษตรกรนะคะ ได้สามารถลืมตาอ้าปากได้
ใช
ให้สามารถที่จะฟื้นตัวขึ้นมาได้อีกสักนิดนึงนะคะ
่
ก่อนที่จะมีการเรียกเก็บดอกเบี้ยต่างๆต่อไปนั่นเองค่ะ
ใช่